คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะที่จะเปลี่ยนชีวิตและอนาคตของคุณและสังคมไทยได้ แต่หลายคนยังสงสัยและไม่เข้าใจว่าเราสร้างการเรียนรู้อะไร จบไปแล้วทำอาชีพอะไรบ้าง
ที่จบไปพ่นยุงตามชุมชนใช่ไหมครับ น่าจะใช่แหละ
คิดว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ ที่เขามีหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ดูแลประชาชนค่ะ
เดินตามชุมชนแบบอสมหรือเปล่าครับแบบไปวัดความดันวัดไข้อะไรชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ
ทำงานในสถานประกอบการ มีหน้าที่ดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของคนทำงาน
คำตอบที่หลากหลาย และผู้ที่จะมาไขคำตอบให้ชัดเจน คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศศิธร เทพตการพร คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์
พันธกิจหลักของคณะเราก็คือการผลิตบัณฑิตที่จบออกไปประกอบวิชาชีพสาธารณสุขที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันควบคุมโรค โดยเราจะมีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เรามุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติทั้งในห้องทดลองและในสถานที่จริง นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ช่วยเพิ่มทักษะในการทำงานเป็นทีมและมีความรับผิดชอบต่อสังคม
คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เพื่อตอบสนอง New Generation ผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการ Team Teaching โดยคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิ นอกจากหลักสูตรที่หลากหลาย ทันสมัย และเป็นที่ยอมรับทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ทั้งหลักสูตรภาษาไทยและนานาชาติ นักศึกษายังจะได้เรียนรู้กับตัวจริงเสียงจริง จากคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากนักศึกษาต่างประเทศ รวมถึงมีเครื่องมือและห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ให้นักศึกษาได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง รวมถึงเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้นอกสถานที่ โดยมีชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ ให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้มีมุมมองเชิงระบบในการจัดการสุขภาวะ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ผ่านการประยุกต์ทฤษฎีอย่างลึกซึ้ง ฝึกปฏิบัติงานด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สามารถต่อยอดได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผสมผสานจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด ก้าวล้ำด้วยการเรียนการสอนหลากภาษา หลากหลายวัฒนธรรม ประยุกต์การใช้ศาสตร์และศิลป์ทางด้านวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ได้อย่างลงตัว เรียกได้ว่ารวมทั้งโลกไว้ที่นี่ ครบจบในหนึ่งเดียว นอกจากนี้ คณะสาธารณสุขศาสตร์ ยังมีความเพียบพร้อมด้านบุคลากร ทั้งสายวิชาการ สายสนับสนุนวิชาการ และเครือข่ายศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับการวิจัยและบริการวิชาการ เพื่อชี้นำสังคมมาอย่างต่อเนื่อง โดยผลักดันให้มีการดำเนินการ ศูนย์บริการวิชาการสุขภาพความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม Business Unit ที่หลากหลาย ในการส่งเสริมการบริการวิชาการแก่สังคมในรูปแบบต่างๆ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมงานด้านสุขภาพ ความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ที่ได้การรับรองมาตรฐานตามกฎหมายที่กำหนด อีกทั้งมุ่งเน้นการบูรณาการความรู้ ผ่านการทำกิจกรรมเพื่อสังคม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ด้วยจิตวิญญาณ วิชาชีพสาธารณสุข ในการนำความรู้ทางด้านวิชาการไปบริการประชาชน โดยมุ่งเน้นพัฒนาและส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี ในการมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน ด้วยความมุ่งมั่นที่สร้างบัณฑิตที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น เปี่ยมด้วยคุณภาพ มีจริยธรรม มีจิตสาธารณะต่อความเป็นธรรมของสังคม คงไว้ซึ่งปณิธานและพันธกิจอันแน่วแน่ ตลอดจนความเป็นเลิศทางวิชาการ ผ่านความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ บนพื้นฐานปรัชญาที่ว่าคิดเป็นธรรม ทำเป็นธรรม แก้ปัญหาเป็นธรรม เพราะสาธารณสุขแห่งธรรม คือสาธารณสุขเพื่อสังคม มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสุขภาวะของคนในสังคมกับพวกเรา ที่นี่ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์